สวัสดีครับแฟนคลับอาจารย์ภูมิเมืองดอกบัวนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยไทย7สีนะครับเป็นคู่เอกกับรองคู่เอกของรายการ ประจำวันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคมพุทธศักราช 2564 นะครับ คู่เอกของรายการนั้นเป็นการชิงแชมป์รุ่น 135 ปอนด์ที่ว่างของเวทีมวยช่อง7สี ซึ่งทางด้าน เจ้าของแชมป์นะครับเจ้าสิทธิศักดิ์สิงห์สิมอิ้วยิม ได้สละแชมป์ไปนะครับทางทีมงานผู้จัดจึงได้นำเอาเจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับหรือเจ้าแบทแมน เด็กหนุ่มจากอุบลนะครับมวยทีมงานเครือผู้จัด มาชกชิงแชมป์ที่ว่างนี้กับทางด้านธนนชัยแฟร์แท็กวุฒิหนักแรงจิตใจเกินร้อยครับจากบุรีรัมย์ และมวยคู่รองคู่เอกของรายการนะครับเป็นเพชรดำเพชรเกียรติเพชร หรือเจ้าเพชรดำไดมอนด์98เพชรดำสอสง่าการช่างตัวเดียวกันนะครับ วันนี้พบกับก้องเกียรติ ธ พราน49นะครับที่น้ำหนัก132 ปอนด์ มาดูมวยคู่เอกของรายการนะครับเป็นการชิงแชมป์รุ่น135 ปอนด์ที่ว่างนะครับ ซึ่งเจ้าสิทธิศักดิ์นี่ไปอยู่กับภรรยาที่ชัยภูมินะครับ ก็ไป ช่วยเป็นเทรนเนอร์ให้กับทางค่ายที่ชัยภูมิ เหนือธรณีนี่เป็นมวยจากอุบลราชธานีนะครับปีที่แล้วนี่เป็นนักมวยฟอร์มสด ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ8-9 ไฟไม่แพ้ใครนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของแชมป์รุ่น135 ปอนด์ของเวทีมวยลุมพินีนะครับวันนั้นชก ชิงแชมป์กับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนก็ชนะขาดลอยครับวันนั้น วันนี้นะครับเพชรดำกับเหนือธรณีเนี่ย ชกเป็นคู่เอกและคู่รองของรายการ ซึ่งได้ย้ายที่ฟิตซ้อมกลับมาที่เดิมนะครับที่ค่ายเกียรติเพชรย้ายมาจากสายไหมนะครับ มีคู่ปั้มคู่ลุงรวมเยอะครับมีทางด้าน พี่เฉียบเกียรติเพชรนะครับเป็นผู้ จับเป้าแล้วก็ดูแลการฟิตซ้อมอยู่นะครับ แล้วก็มีหลายตัวนะครับที่มีโปรแกรม ที่จะชกในปลายเดือนนี้แล้วก็ต้นเดือนหน้านะครับอย่างเช่นเจ้า เจมส์ศักดิ์บุรีรัมย์นะครับก็ มีรายการชกกับทางด้าน10 แสน เครื่องครัวเทอร์โบชาร์กนะครับ ซึ่งคู่นี้เคยชกกันมา2ครั้งเป็นเจมส์ศักดิ์เคยชนะมาทั้ง2ครั้งนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเจมส์ศักดิ์ร่างกายไม่เหมือนที่แล้วมานะครับแต่ว่าทางด้าน10 แสนก็ได้เคลื่อนไหวร่างกายอยู่ ผลการชกก็จบมายังไงก็รอติดตามนะครับต้นเดือนหน้า แล้วก็มีวิวเพชรโกศลนะครับครั้งนี้มาซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชรนะครับมีรายการชกกับทางด้านดีเซลน้อยสอดำเนิน นักชกอาวุธหนักแรงนะครับจาก ค่ายสจเล็กเมืองนนท์นะครับ เหนือธรณีนะครับมวยที่มีอาวุธหนักแรงครับขยันซ้อม ครับขยันซ้อมทางด้านพี่เฉียบเกียรติเพชรดูแลการที่ซ้อมอย่างดี ร่างกายดีวันดีคืนนะครับฝีมือหลากหลายหลักเหลี่ยมดีขึ้นเยอะครับอาวุธหนักแรง ทั้งได้รูปร่างใหญ่และเป็นมวยคนจัดนะครับวันนี้ คู่ปั้มคู่ลงนวมก็เยอะนะครับมีการบำรุงเป็นอย่างดี เจอกับทางด้าน ธนนชัยแฟร์แท็กนะครับเด็กหนุ่มจากบุรีรัมย์ ซ้อมอยู่ที่ค่ายแฟร์แท็กนะครับหรือเจ้าธนนชัยทอแสงเทียนน้อยตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็มีคู่ปล้ำคู่ลงนวมเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าแก่นสวน หรือเจ้านักรบแฟร์แท็กนะครับเจ้าเฟอร์รารี่ แฟร์แท็กแล้วก็เจ้าเสมาเพชรนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆ กระดูกการผ่านมวยนี่มีการผ่านมวยระดับเกรดเอของเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสกสรรนะครับฤทธิเทวดานะครับแล้วก็แม้กระทั่งแสงมณีนะครับ ก็ต่อยกันมา 5-6 ไฟนะครับกับธนญชัยแฟร์เท็กซ์ วันนี้นะครับต้นๆเนี่ยอันตรายนะครับอันตรายเพราะว่ามีอาวุธหนักแรง วันนี้มีการชิงแชมป์รุ่น135 ปอนด์ด้วยนะครับทั้งคู่คงจะซ้อมดีแล้วก็วางแผนการชกมาดีทั้งคู่นะครับ เมื่อคู่นี้นะครับ สดบทเก๋านะครับ ทางด้านเหนือธรณีช่วงหลังเป็นมวยฝีมือดีนะครับอาวุธหลากหลายนะครับวันนี้ได้รูปร่างได้หน้าเสือนะครับต้นๆไม่แน่นะครับถ้า ทางด้านธนนชัย ต่อยไม่ร่วงไม่หล่นนะครับหรือว่าเจ้าเหนือธรณีไม่กลัวนะครับ อันตรายแน่ครับมวยคู่นี้นะครับดูจากการฟิตซ้อมแล้วซ้อมดีทั้งคู่นะครับ แต่ว่าการผ่านมวยการผ่านเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยเป็นทางด้าน เจ้าธนนชัยเนี่ยดีกว่าเยอะนะครับดีกว่าพอสมควร แต่ว่าฟอร์มช่วงหลังร่างกายช่วงหลังเนี่ยเหนือธรณีดีกว่านะครับวันนี้อีกทั้งเป็นมวยผู้จัดด้วยนะครับทางด้านเหนือธรณี ผมมองว่าไม่ห่างนะครับมวยคู่นี้ สดบทเก๋านะครับหรือว่า เก๋าจะหลงเหลี่ยมหลงแข้งหลงเชิงของทางด้าน ทำไมฟอร์มสดอย่างเหนือธรณีครับรอติดตาม ส่วนผมนะครับเวลานี้วินาทีนี้นะครับ ลงทุนน้อยได้เยอะเหมือนเดิมครับส่วนตัวผมเนี่ยกลับมาชอบไปทางด้านธนนชัยแฟร์เท็กซ์นะครับ ผ่านเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะกว่านะครับผ่านเบอร์ดีๆมาดีกว่า วันนี้ลงทุนน้อยได้เยอะเดินเตะขาต่อยหมัด เหนือธรณีไม่เคยเจอหนักๆแรงๆแบบนี้นะครับ มีโอกาสร่วงหล่นได้เช่นกันนะครับ ลงทุนน้อยได้เยอะผมอยากให้ลงทุนรองนะครับรองไปที่ธนนชัยแฟร์เท็กซ์นะครับ ส่วนคู่ที่2นั้นเป็นเพชรดำเพชรเกียรติเพชรหรือเพชรดำไดมอนด์98เพชรดำสอสง่าการช่างจากลำปลายมาศบุรีรัมย์นะครับอายุ25 ปีสูงประมาณ168 169มวยตัวนี้ ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะครับ อายุ11-12 ขวบนะครับน้ำหนัก30กว่ากิโลเนี่ย เป็นนักชกที่มีความขยันครับเข่าในรุนแรงนะครับตัวนี้ หนักแรงสู้ดีครับเป็นมวยดาวรุ่งแถวเขตบุรีรัมย์นะครับถอยเดิมพันมา กินมาหลายคนหลายไฟนะครับสำหรับเพชรดำแล้วก็เคยเป็นอดีตแชมป์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีครับอยู่ในทีมงานผู้จัด ไฟนี้ทางนั้นพี่เฉียบบอกว่าซ้อมดีซ้อมเยี่ยมนะครับซ้อมดีกว่าทุกๆไฟ แล้วก็น้ำหนักวันนี้นะครับเจอกับก้องเกียรติทอพาน49เนี่ย ก้องเกียรติน่าจะซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็เดินทางมา ทำการ เก็บตัวทำน้ำหนักที่ค่ายทีเด็ด99นะครับคนนี้คือข้ามาคนเดียวนะครับซ้อมคนเดียว เดินทางมากรุงเทพคนเดียวแล้วก็มาเอาทางทีมงาน พี่เลี้ยงจากทีเด็ด99นะครับมาเป็นพี่เลี้ยงทางทีมงานให้นะครับช่วงวันชก เพชรดำปกติต่อย134 135นะครับ132 133เนี่ยนานๆที ไฟนี้นะครับเจอกันที่น้ำหนัก132 ปอนด์ ดูเหมือนเพชรดำจะได้น้ำหนักนิดๆนะครับแต่ว่าช่วงหลังครับเพชรดำร่างกายไม่ค่อยดี มีแพ้คะแนนแล้วก็มาแพ้น็อก2ไฟรวดนะครับแพ้น็อกทางด้าน3สิงห์ปอพินภัทรนะครับแล้วก็มาแพ้น็อกมวยต่างชาตินะครับในรายการแม็กมวยไทย เป็นมวยที่มีความขยันครับไฟนี้ การเป็นนักมวยนะครับของแสลงคืออะไรครับรถ จักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับนักมวยจะไม่ค่อยถูกกันมีรายการเมื่อไหร่นะครับขับมอเตอร์ไซค์ล้มทุกทีนะครับของแสลง นะครับช่วงนี้รู้ไหมครับอะไร ช่วงนี้คือโทรศัพท์ครับ นักมวยหลายคนหลายค่ายนะครับซ้อมไปหนักๆเหนื่อยๆครับแต่ว่าเล่นโทรศัพท์6 ทุ่มตี 1ตี 2แล้วก็ลุกขึ้นมาซ้อมครับร่างกายไม่มีแรงนะครับ ปัญหาใหญ่ทุกวันนี้ของนักมวยก็คือโทรศัพท์นะครับ ทางแคมป์เกียรติเพชรก็ได้เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับโดยให้นักมวยเนี่ยสามารถดูโทรศัพท์คุยกับญาติพี่น้องคุยกับ แฟนคลับได้ไม่ถึง3 ทุ่มครับ3 ทุ่มก็ทำการเก็บโทรศัพท์หมดนะครับเพื่อให้นักมวยได้พักผ่อนเต็มที่ และมีบำรุงแบรนด์นะครับบำรุงไข่เนื้อนมไข่อย่างดี ร่างกายดูดีนะครับแล้วก็คุมหนักประมาณ4 โล 5 โลนะครับ เพชรดำนะครับ เจอก้องเกียรติก้องเกียรติเป็นนักมวยที่มีความทนอดทนสูงนะครับมวยตัวนี้แชมป์มวยรอบคุณเสือนะครับ อาวุธหนักแรงคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ากระดูกการผ่านมวย และก็รูปร่างการที่ซ้อมครั้งนี้ดูเพชรดำได้เปรียบนะครับ ส่วนก้องเกียรติเนี่ยต่อย ช่วงหลังๆมี127ถึง129ปอนด์นะครับโดยเฉพาะไฟต่อยกับทางด้าน มังกรทองครับต่อย129ปอนด์นะครับ แล้วน้ำหนักก็อยู่ประมาณนี้นะครับวันนี้ปล่อยมา132ปอนด์ ก็เสียเปรียบน้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับ ร่างกายก็ดูดีกว่า แต่ว่าถ้าเพชรดำซ้อมแล้วดูเพชรดำซ้อมไฟนี้นะครับร่างกายดูดี กระดูกมวยดีกว่าน้ำหนักนี้ก็น่าจะได้เปรียบนะครับ มองว่าน่าจะผ่านได้นะครับ อาจจะเบียดนะครับอาจจะสูสีแต่ว่าท้ายๆในเพชรดำหนักแรงจริงนะครับมวยตัวนี้ หนักแรงขยัน ถึงจะช้านะครับถึงจะช้าหน่อยแต่ว่าลูกหนักลูกแรงนี่เห็นนะครับ รุ่นน้ำน็อกได้เช่นกันนะครับผมชอบไปที่เพชรดำเพชรเกียรติเพชร เพชรดำไดมอนด์98หรือเพชรดำส.สง่าการช่าง จากลำปลายมาศบุรีรัมย์นะครับ ช่วงนี้ซ้อมดีซ้อมเยี่ยมนะครับมวยค่ายนี้ แล้วก็เสื้อที่ผมจะมอบให้แฟนคลับนะครับ นี่ครับตัวอย่างบางท่านก็ส่งไปแล้วนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับอาจจะไม่มีคุณค่าอะไรมากนะครับแต่ว่าคุณค่าทางด้านจิตใจก็ ทรงคุณค่านะครับ นี่คือด้านหลังครับด้านหลัง นะครับ ด้านหลังนะครับ ตอนนี้คือด้านหน้านะครับด้านหน้า นะครับ นี่ครับ ด้านหลังอย่างนี้นะครับ บางท่านผมก็ส่งให้ไปแล้วนะครับ ถ้าถึงแล้วก็รายงานเข้ามาหน่อยนะครับ สรุปแล้วนะครับคู่รองคู่เอกกับคู่เอก วันอาทิตย์นี้นะครับ คู่เอกนะครับอยากให้ลงทุนรองไปที่ธนนชัยแฟร์แท็กครับ ผ่านเบอร์ใหญ่ๆมาดีกว่านะครับช่วงหลังร่างกายเริ่มเข้าที่ น้ำหนักนี้ไม่เสียเปรียบนะครับ เสียเปรียบเฉพาะหน้าเสือแค่นั้นเองใช้ลูกหนักลูกแรงลูกเดิน พวกเราก็ลงทุนน้อยได้เยอะน่ารุ้นครับน่ารุ้นสำหรับธนนชัยแฟร์แท็กนะครับ ส่วนคู่รองคู่เอกนะครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรวันนี้นะครับ ท่านนายอำเภอท่านปลัดเดินทางไปที่ช่อง7 สีแล้วแจ้งเกิดได้นะครับ ก้องเกียรติเสียเปรียบหลายอย่างหลายประการนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเสือน้ำหนัก ความหนักความแรงนะครับจิตใจผมมองว่าเพชรดำคมขี่อยู่พอสมควรนะครับ ได้เปรียบเพียงร่างกายเพียงเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับก้องเกียรติทอพาน49ค่ามาคนเดียวนะครับท่านี้ก็ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามให้กำลังใจ อาจารย์ผมโดยตลอดมานะครับและก็ร่วมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นและเพิ่มเติมข้อมูลในส่วนที่ขาดไปเข้ามานะครับขอให้แฟนคลับชมโชคดีร่ำรวยทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ